ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ ผาชนะใดนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงเวลาที่จะ ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขามีเป็นเวลา เรารอ4 โมง เย็นถึง6 โมงเย็น อันนี้ก็เลยมาเที่ยวน้ำตกก่อนครับ เพราะว่าเขายังไม่ให้ขึ้นข้างบนครับ วันนี้เราจะนอนกันที่ผาชนะใดนะครับ แล้วก็มาชมน้ำตกแสงจันทร์ ที่นี่ครับ ห่างจากผาชนะใดประมาณ 20 โล นี่ กันเล่นๆรอเวลาที่ขึ้น บนผานะครับ ตอนนี้มาแนวน้ำตกครับรอบนี้ ข้างหน้าน่าจะเป็นหลุม เขาบอกอันตราย ตอนนี้ด้านบนอยู่นะครับ นี่ก็เป็นหลุมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นถ้ำน้ำตก น้ำตกแสงจันทร์ นะครับเป็นถ้ำครับ น้ำตกจะทะลุลงมาจากรู นะฮะ สวยดีสวยดี ดูนะน้ำตก จะลอดลงมาจากร่องหินนะครับผมดู ก็หาดูได้ยากนะครับ มันเป็นทะลุมาจากรูเลยโอ้ สวยสวย อันนี้ก็เป็นถ้ำเป็นหิน น้ำตกทะลุ จากโขดหินนะครับเนี่ยนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ทะลุปล่องออกมาเลย <laughs> โอ้ใครต้องมีบุญนะครับ ถึงได้มาถึงนี่ <laughs> นะครับเป็นอุทยาน นี่ สวยสวยถึงจะเป็นน้ำตกไม่ใหญ่มากนะครับแต่สวยทะลุหินลงมา โอ้หาดูได้ยากครับ ส่วนมากจะเป็นน้ำตกที่ไหล อันนี้ทะลุลงมาในหิน แบบธรรมชาติธรรมชาติ เย็นน้ำเย็นดู ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อันนี้เขาก็ ไม่รู้เอาไม้ค้ำไว้ทำไมนะครับ ครับเราก็เลย เข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาตามครับ นี่ไงครับ เราก็เลยต้องเอาไม้ค้ำเหมือนกัน ต้องมีคนค้ำจุน เอามา ช่วยกันนี่เด็ก เอาศิลาวานตั้ง นะครับ เห็นแปลกๆเราเลยตั้งตามเขา ให้ปูนค้ำไว้หรือเปล่า เออ นะครับ เขาค้ำกันตลอดเลย น่าจะเป็นความเชื่อ ปกติจะมีถ้ำ นะครับถ้ำอยู่ด้านนู้นแต่เราไม่ไปครับ เมื่อกี้มีคนเข้าไปแล้วสองคน เข้าไปตั้งนานไม่ออกมาครับ <laughs> เราเลยไม่เข้า <laughs> ไปครับเราไปขึ้น ไปกลางเต็นท์ข้างบนดีกว่า ผาชนะใด กว่าจะขี่ไปถึงก็น่าจะ เข้าขึ้นไปข้างบนพอดี โอเคครับถือว่าเป็นน้ำตกที่แปลกๆนะ เพราะว่ามันทะลุหินลงมาเลยเป็นรู โอเคใครอยากมาก็มาชมได้นะครับ เดี๋ยวผาชนะใด นะครับเป็นธรรมชาติแบบ นะ ร่มรื่น เป็นน้ำตก แต่ตรงนี้ไม่มีที่กางเต็นท์ต้องขึ้นข้างบน นะครับ อันนี้เราก็เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ เข้าป่าเข้าอุทยานไปงั้นนะดูครับ น้ำจะไหลจากเนี่ย
นี่ครับไหลจากนี่ลง
ไหลไปที่ลอดปล่องเมื่อกี้ นี่ครับ น้ำไหลจากตรงนี้ลงไปนะครับ น้ำบริสุทธิ์ ผุดผ่อง
ใสใสใส